ชินจังจอมแก่นตอนชีโร่หนีออกจากบ้านฮะ เฮ้ย นี่ชินจังพริกหยวกนะอร่อยหรือเปล่าลูก อร่อยแค่นิดนิดเดียวเองนะ เอาเถอะนะชินโนสุเกะถ้าบอกว่าอร่อยนะพริกหยวกก็จะอร่อยนะลูกนะไม่ต้องไปคิดมากหรอก ครับ เอาละสัญญานะว่าจะต้องดูแลชีโร่ให้ดีถ้าเกิดว่าไม่ดูแลแล้วก็นะแม่จะไปปล่อยทันทีเลยนะลูกเข้าใจไหมครับผมรู้แล้วครับไม่น่าทำอย่างนั้นลงไปลูก อ่าฮะตู้เย็นตู้เย็นชึบ โอ้ โอ้ หลังอาบน้ำเนี่ยก็ต้องคุสุไรเนี่ยและคุสุไรอร่อยมากเลยล่ะ ชินจังอะไรครับ นี่จ้ะชินจัง แม่ครับ อะไรเหรอจ๊ะชินจัง แม่น่ะใจดีเลยจะให้อาหารหมาเลยเหรอขอโทษนะครับที่ผมน่ะไม่กินอาหารหมาอย่างนั้นหรอกแม่น่ะบ้าจริงๆเอ้ยพูดอะไรกันเอาไปให้ชีโร่ฮะ โอ้แม่ก็เอาไปให้เองดิสัญญาข้อที่1 ล้าน ลูกน่ะต้องดูแลชีโร่อ๋อ ครับแม่ครับแล้วทำไมแม่ไม่ให้เองอ่ะผมมาขี้เกียจไปน่ะโอ้ลูกน่ะสัญญาไปแล้วไม่ใช่หรอว่าจะตั้งใจดูแลชีโร่ถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจแม่จะยกให้คนอื่นนะโอ้ยแต่ว่าน่ะเรื่องชีโร่น่ะผมน่ะช่างมันเถอะแล้วมาดื่มคุสุไรเย็นๆกันดีกว่า ฮ่าอร่อย1 2 3 4อ๋อก็ได้ครับก็ได้ครับไม่ต้องตีหัวแล้วครับไปแล้วเข้า ไปดีมาดีนะจ๊ะ โอ้ชีโร่ชีโร่ ชีโร่ชีโร่ชุบชีโร่ ชีโร่ อ้าวข้าวมาแล้วนะใน1 ชั่วโมงกินได้ไม่อั้นแล้วก็มีคุสุไร โอ้ เอ้าชีโร่อ่ะ โอมชีโร่ไปไหนอ่ะโอ้ ค่ะวันนี้เรามีรายงานข่าวพิเศษนะคะ หนังแบบนี้ดีจังเลยนะแม่ครับแม่ครับเอาชินโนสุเกะไปทำอะไรมาเนี่ยแล้วใส่รองเท้าเข้าบ้านมาได้ยังไงเนี่ยชินโนสุเกะถอดออกเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้แม่ครับแม่ทำอะไรเนี่ยเอาชีโร่มาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ชินโนสุเกะลูกพูดอะไรของลูกนี่ชีโร่เหรอคืออะไรจ๊ะโอ้แม่ไม่ได้เอาชีโร่ไปหรอกครับเอาใครจะไปทำอย่างนั้นน่ะลูกหมายความว่ายังไงน่ะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะชินโนสุเกะชีโร่น่ะออกจะไปเดินเล่นก็ได้นะลูกไม่เห็นเหรอทุกวันนี้ชีโร่ก็ไปเดินเล่นตามปกตินะลูก ก็นั่นสิคะแม่เพราะว่าหมาถ้าอยู่3 วันแล้วก็จะจำบ้านตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ ก็จริงอะครับลูกเนี่ยเป็นเพื่อนซีกับชีโร่ไม่ใช่เหรอ นั่นสินะผมเป็นเพื่อนซีเองแหละ วันต่อมาชีโร่มาแล้วนะขอโทษที่ฉันไม่ให้อาหารนะชีโร่ เอ้า ชีโร่ไม่อยู่อีกแล้วเหรอโอ้งั้นก็ช่วยไม่ได้แฮะ วันต่อมาชีโร่ฉันลืมให้ข้าวเที่ยงอ่ะขอโทษนะชีโร่อภัยให้ฉันเถอะเอ๊ะ เอ้าทำไมมันแปลกๆแล้วอ่ะชีโร่หนีออกจากบ้านเหรอ หรือชีโร่น่ะจะหนีออกจากบ้านเหรอ โอ้ชีโร่ไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ ใช่สิคะชินโนสุเกะเองก็คงจะเสียใจน่าดูเลยนะคะโอ้จริงอะนะ แต่ยังไงก็เถอะนะมิซาเอะสักพักก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ก็ใช่สิคะ ชินโนสุเกะหรือเจ้าชีโร่น่ะโอ้ ชีโร่โอ้ยเด็กคนนี้เนี่ยนะ คงจะหาชีโร่จนเหนื่อยแล้วมั้งนะมิซาเอะ ก็จริงนะคะคุณคะโอ้ยแม่คะผมไม่เจอชีโร่เลยอ่ะ น่าจะเป็นห่วงชีโร่นะคะคุณคะ ก็น่าจะใช่แล้วนะมิซาเอะแต่ชิโนสุเกะเนี่ยนะก็ดูแลอย่างดีเลยนี่น่าจะสำนึกผิดแล้วนะ ก็จริงนะคะเอ้ยปีศาจยีเก๋ก้นใหญ่เอาชีโร่ไปไว้ไหนปล่อยลำแสงผู้สามชั้นบิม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 โอ้ยเจ้าลูกคนนี้ มิซาเอะใจะเย็นๆก่อนนะ ชีโร่ โอ้นี่มัน อั้ง อะชึบโอ้ยอะชึบ เฮ้ยก็ได้นะเจ้าลูกแม่เลี้ยงก็แล้วกันนะโอ้ใช่โย โอ้งั้นหมาตัวนี้ตั้งชื่อว่าชีโร่ก็แล้วกันนะครับแม่โอเคไหมโอ้ยดีเลยจ้ะลูกชื่อนี้เหมาะมาก โอ้แต่ว่าก็เหมือนสายไหมนั้นน่าจะตั้งชื่อว่าเจ้าสายไหมมากกว่านะนี่สรุปเอาชื่ออะไรลูกเอ้ยผมว่าเอาชิโร่เนี่ยแหละเหมาะที่สุดแล้วเนาะชิโร่อังอัง โอ้อาชึบโอ้แม่ครับเหมาะมากเลยอ่ะโอ้ดีมากเลยนะลูกโอ้ ชิโร่มาเร็วมาเร็วมาเล่นกันโอ้โห ชิโร่มานี่โอ้โห ชินโนสุเกะชิโร่มันจมนะเข้าใจไหมอ่ะลูกทำอะไรกับชิโร่เนี่ยนะเอานะเอานะคุณใจเย็นๆก่อนแค่ชิโร่ปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะถ้าครั้งต่อไปยังทำอีกแล้วก็แม่จะเอาชิโร่ไปทิ้งของจริงแล้วนะโอ้ครับได้แล้วครับแม่ โอ้อะบุ๋ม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 ชิโร่ว้าว ชิโร่ว่าท่ากันเทียมสิ เฮ้ยชินโนสุเกะชิโร่นี่ตลกจังเลยเนาะโอ้ใช่สินะครับโอ้โหโอ้โหว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โห โอ้ชื่อป่ะ อาชึบอาชึบอาชึบ อัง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 โอ้ชิโร่แกอยากทำอย่างนั้นเหรอฮะ อังอังโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันกันเถอะเนาะ อังอังอังเอาล่ะค่อยๆลดอย่างนี้นะค่อยๆลดอย่างนี้นะ อังอังอัง เฮ้ยชึบชิโร่ลดอย่างนี้นะเข้าใจไหมอังอังอัง <laughs> เด็กคนนี้เนี่ยน่ารักจังเลยนะคุณนะโอ้จริงดิชินโนสุเกะเนี่ยก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีอีกด้วยเนาะ ลูกเนี่ยก็โตขึ้นมากเลยเนาะมิซาเอะนั่นสินะชิโร่เนี่ยก็เติบโตเช่นกันนะ ดีจังเลยนะชินโนสุเกะที่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะลูกนะ โอ้ฮ่าชิโร่ทำอย่างนี้นะอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ อ๋อชิโร่ ฉันน่ะจะให้อาหารแกทุกวันเลยนะชิโร่ โอ้ ชิโร่ โอ้ยอะไรเนี่ยเสียงฝนเหรอ โอ้เสียงนี่มันชิโร่ ชิโร่เหรอ โอ้ยชิโร่ โอ้ยชิโร่ฉันคิดถึงแกจังเลยนะขอโทษนะต่อจากนี้ฉันจะให้อาหารแกทุกวันเลยนะชิโร่โอ้เย่เย่ชิโร่กลับมาแล้วโอ้ยเสียงอะไรกันดังขนาดนี้เนี่ยไหนดูซิโอ้ยไม่ใช่ดูนั่นดิโอ้ชิโร่กลับมาแล้วแม่ครับพ่อครับ ชิโร่กลับมาแล้วดีใจด้วยนะชินโนสุเกะโอ้เย่เย่โอ้ ชินจังให้อาหารชิโร่หน่อยลูกครับ ชิโร่ไม่ได้นะห้ามเข้ามาดิเดี๋ยวฉันอาจจะไม่ให้อาหารแกเลยนะกลับไปอยู่ที่เดิมซะ อาจูอาจ้าอาจูอาจี้อาจูอาจ้าอาจูอาจี้นายบอกว่าถ้าชิโร่กลับมาแล้วจะดูแลอย่างดีไม่ใช่เหรอเฮ้ยสุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆด้วยอาจูอาจ้าอาจูอาจี้ ไปนี่กูไปนี่กูไปนี่กูมินดามาอามาเดเดอู โอ้นามาสุตาเนตาเนซาจิกินาโมโวโอโอโอ อาบะกุนนาบะกุนนาบะกุนเซงไกนาบะอิซาเอโอมากานาซิมาจินเตกุนกินาโซ ชินโนสเกะ มามาอุซุนา อาเจเจเดนยงซามิโมโนนิโม อาชิกาตามุจิอุ อานาเตนุตานุเซ นามากุกุนามุลามุ ซอมนำเนชิมารุกุนาเนชิมาโรซาโรซามุนามุนิกุกิโมโตชินโนสเกะ ไปนิงกุไปนิงกุไปนิงกุมินดามาอามาเซเดอู โอนามาสุตานิเตเนซาริกินามโชดาอินดาดูจินิเต ยินดีต้อนรับสู่บทภาษาอังกฤษแสนสนุกนะครับทุกคนขอโทษนะที่หานานไปหน่อยอ่ะอู้ใช่ใช่เพราะโทรู้จังนะมาสโอคุงด้วยเอ๊ะทำไมต้องเป็นฉันด้วยเล่าวันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับอะไรดีนะเน่เน่รู้แล้วสิมีชีวิตรอบตัวของพวกเราไงล่ะโอ้เอางั้นเอาเป็นสิ่งของรอบตัวเราไหมล่ะแบบพวกสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยงั้นผมขอเริ่มก่อนเลยนะสไลเดอร์ดูดิมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะโอ้โบ โบเห็ดมีเห็ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ mushroom อ๋อส่วนเน่เน่นะ flower ดอกไม้ ส่วนของผมก็ต้องเป็นแทมโพลีนนะนี่มีแทมโพลีนเด้งดึงเด้งดึงด้วยโอ้ยงั้นฉันขอไปเด้งก่อนแล้วกันนะอาชืบอาชับอาชืบอาชีพอาชืบอาชับอาชืบชิโนสุเกะทำอะไรกันอยู่เนี่ยมาแล้วครับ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 ก็ได้ครับครับก็ได้ครับโอ้สอเสือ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  เออเอิมเออเอิมเอิมสอเสือชิโนสุเกะเร็วๆเข้าดิ สอ สอเสือเฮ้ยงั้นก็ช่วยไม่ได้นะงั้นชิโร่เริ่มเลยดิ ทุกคนชิโร่ตอบแล้วนะคะชิโร่ตอบว่า house บ้านนะชิโร่นี่ก็เก่งไม่เบาเหมือนกันนะ เหลือตานายแล้วนะชิโนสุเกะรีบๆแล้วเข้าอู้ งั้นก็ถอย อ๋อมีถอยอยู่ด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่ถอยนะชินโนสุเกะน่ะมันต้องเป็นถอยของเล่นไม่ใช่เหรอโอ้คาสมะคุงจะอายทำไมเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้อายซะหน่อยแล้วทำไมไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลยนี่คาสมะคุงก็บอกแล้วไงว่ามันผิดนะ IFC เขาเข้าใจไหมชินโนสุเกะ คาสมะคุงพูดกับใครเนี่ยก็พูดกับนายนั่นแหละนะเฮ้ยฟังให้ดีนะมาซาโอคุงนะมาซาโอคุงคาสมะคุงพูดอยู่เข้าใจไหมเอาแล้วทำไมต้องเอาผมมาเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยชินโนสุเกะฉันพูดกับนายนะพูดกับนายเข้าใจไหมก็ได้จ้ะแล้วทำไมเราต้องพูดเยอะขนาดนั้นด้วยดิโอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยปวดหัวมากเลยนะก็น่าชักอยากจะได้สัก2 ชั่วโมงอ่ะแต่การ์ตูนเรามันมีอยู่แล้วแค่นี้นะชินโนสุเกะ ก็ได้นะชินจังรีบๆพูดเร็ว ทอยของเล่นเหรอแล้วทำไมคาสมะคุณต้องอายขี้ด้วยเนี่ยขี้อายไม่ใช่อายขี้โว้ยโอ้ยังไงก็เถอะนะไปสรุปก็คือต้องจบแค่นี้กันเลยทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยนี่ก่อนจะจบนะมาเล่นพ่อแม่ลูกของจริงด้วยกันไหม ผมมีภาษาอังกฤษระดับ4นะโบก้อนหินมีก้อนหินตรงนู้นด้วย ส่วนฉันแล้วก็อุ้ยหน้ากากไอ้ฉันฉายแล้วนี่โอ้งั้นเดี๋ยวฉันพาชิโร่ไปเดินเล่นก่อนนะไปชิโร่ไป เอ้ยพวกนายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ